สวัสดีครับผม Master Best อาจารย์เบสธินกรเจรจาปรีดีนะครับวันนี้ผมยืนอยู่เบื้องหน้าองค์พระพิฆเนศทันใจนะครับที่วัดศรีสุพรรณจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เนื่องจากว่าเราจะกำลังจะมีพิธีในวันดีๆนะครับนั่นก็คือวันวิสาขบูชาในวันพระใหญ่ขึ้น 15 ค่ำนะครับแล้วทางชาวเหนือเนี่ยถ้าขึ้น 15 ค่ำแล้วตรงกับวันพุธถือว่าวันเป็นวันเป่งพุธนั่นเองนะครับถือว่าเป็นวันดีๆและในครั้งนี้เนี่ยเราจะมีการจุดเทียนนะครับบูชาพระพุทธบูชาพระพิฆเนศและที่สำคัญเราจะทำการบูชาองค์พระอสุรินราหูด้วยครับ
ซึ่งเราจะทำพิธีบูชากลางแสงจันทร์ครับในคืนวันเพ็ญนี้โดยการจุดเทียนบูชาสองมหาเทพเทียนเล่มที่1สีส้มจะถวายต่อองค์พระพิฆเนศมียันประทับอยู่เป็นยันสำเร็จ108ประการเสริมดวงชะตาเสริมบารมีเพื่อความสำเร็จสมบูรณ์สมหวังเทียนเล่มที่2สีดำจะถวายต่อองค์พระอสุรินราหูประทับด้วยยันสุริยประภาและยันจันทรประภาหนุนดวงชะตาเรื่องร้ายกลับกลายเป็นดีเป็นสีแก่ตัวแคล้วคลาดจากพยันอันตรายทั้งปวงขอโชคลาภความร่ำรวยฝากดวงเสริมบารมีเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบนแผ่นยันจุดเทียนเบื้องหน้าองค์พระพิฆเนศทันใจและองค์พระอสุรินราหูบนฐานแปดเหลี่ยมดวงละ399 บาทต่อ1ท่านบูชาขอพรจาก2องค์มหาเทพ
ซึ่งในพิธีในวันนี้นะครับวันวิสาขบูชาท่านพระครูพิทักษ์สุทธิคุณท่านเจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณจะทำการสวดมนต์ทำวัดเย็นก่อนนะครับแล้วก็ทำการบูชานะครับถวายเทียนองค์พระพิฆเนศถวายเทียนพระราหูถวายดอกไม้ธูปเทียนที่โบสถ์คำแห่งนี้นั่นเองนะครับทำการสวดภาวนาก่อนนะครับตอนประมาณ 18:30 น.ครับผม
ซึ่งทางคณะสงฆ์นะครับจะทำพิธีบูชาเทียนในโบสถ์คำพระวิหารทรงล้านนาสวยงามทำพิธีเบื้องหน้าพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์ใหญ่ซึ่งเป็นพระประธานพระวิหารของวัดศรีสุพรรณครับ
เสร็จแล้วนะครับผมก็จะนำเทียนพระพิฆเนศนะครับแล้วก็เทียนพระราหูเนี่ยไปที่อุโบสถเงินครับไปทำการถวายนะครับที่หน้าพระเจ้าเจ็ดตื้อในอุโบสถเงินครับ
อุโบสถเงินหลังแรกของโลกแห่งนี้ทางทีมงานจะมาทำพิธีบูชาเทียนเบื้องหน้าพระพุทธปาฏิหาริย์พระเจ้าเจ็ดตื้อและรับพลัง3คู่จากอุโบสถเงินหลังนี้ครับคือ 1. คู่หยินหยาง 2. คู่ร้อนเย็น 3 คู่เงินทอง เพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับทุกๆดวงที่ได้ร่วมมาในครั้งนี้ครับ ผู้ศรัทธาถ้าต้องการฝากดวง เสริมบารมี จุดเทียนถวายมหาเทพทั้งสอง สามารถจองบูชากับทางทีมงานไว้ก่อนได้ หรือณวันงานมาบูชาและเขียนก่อนเริ่มพิธีได้ครับ รายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ นำไปต่อยอดความศรัทธานำไปถวายร่วมบุญแด่วัดศรีสุพรรณและนำไปร่วมจัดสร้างหล่อองค์พระพิฆเนศศรีวิฆเนศวรเป็นองค์ที่ 7 ในการจัดสร้างและจะไปประดิษฐานณอุทยานพระพิฆเนศมหาเศรษฐี จังหวัดชัยภูมิ ด้วยความศรัทธาต่อยอดบุญแห่งองค์พระพิฆเนศและองค์พระราหูสำเร็จสมหวังร่ำรวย กันบดีบัปป้าโมเรีย ผม Master Best อาจารย์เบสทินกรเจรจาปรีดี สวัสดีครับ